มา นี่เรามาอยู่กับเกม WarZ The NewZ ของ Steam ครับ เป็นฟรีเซิร์ฟ เล่นได้มันมัน มันยกล่องฟักทองแตงไทย แล้วมึงเอากูมาปล่อยป่าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะไอ้เหี้ย เจอบอสแล้วไส้แตกสแลกขาด เดี๋ยวนะฮะ หาที่ฟาร์มก่อน มันมี drop skin ปืนเหรอ
มืดเหรอ
มืด
อ๋อไอ้เมืองนั้นน่ะนะมีมีมี ลองหาตามบ้านบ้านบ้านร้าง
อย่านะ ไอ้เหี้ยแม่งแหลกว่ะแหลกเป็นช่วงๆจะตายห่าเลยอย่างเงี้ย อ้าวอ้าวเสียงใคร เสียงผู้ใหญ่บ้านที่ไหนเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวจะไฟเหรอ จะไฟเหรอ เด็กไทยต้องไฟติ้งเหรอ อะไรฮะอะไรอบต เฮ้ยกล่องซ่อมรถเก็บไว้ก่อน รถช่วงนี้รถพังบ่อย ก็เลยต้องเป็นช่างซ่อมซะเอง วิ่งยาวครับโดดไกลเคจัมจึ๊บจึ๊บอืมจำไม่ขึ้น ใครร้องใครร้องมึงหิวข้าวไงวะ เฮ้ยอย่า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  อย่าเป็นเช่นนี้ อ้าวขึ้น เอ้ยเอ้ยหืมเพราะ เพราะว่าแหลก เอาไอ้เหี้ยมามามา มากดยาผิด อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวตายเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไอ้ห่าเนอะ เฮ้ยใครขึ้นมาเฮ้ย เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ กับกูไหม อ๋อตรงนี้ก็ฟาร์มได้เหรอ
บอสบอสมันยืน
กล่องเออกล่องกล่องชัดๆเลย
มา
มา อ่าขึ้นมา อ่า เอาขี้แตก เมื่อกี้ได้ยินเสียง เฮ้ย อย่าทำให้กลัวได้ไหม อันนี้ไม่ใช่ซากหอตกนะ อยากได้กล่อง drop skin จังเลย อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว จุด จุดโคม่ากู เฮ้ย พูดปุ๊บได้ปั๊บ กล่อง drop skin กล่อง drop skin เอ้ย bug ขึ้นกำแพงเลยอย่างเงี้ย โอ้โห holy shit ได้อะไรครับ เรามาลุ้นกันดีกว่า Open Case อือหือ สกายเฮดสีขาว เน็ตหัวคุรุด หนาอ้างอย่างเงี้ยอะ เลินเลยครับ ไอไอสรรพสิทธิ์ฮามี ไม่มีสกายเฮดครับ เราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก อ๋อเจอแล้ว ไอ้สัส เดินวนแล้วนะมึง เดินไปไหนแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย มัน มันตบถึงกำแพงเหรอวะ ผีอะ
ไม่รู้
ผีบอสอะ ว้าย ตัวเองกูตกแล้วไง ไอ้ ไอ้ห่าเอ้ย มา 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 ฟาด หน้าสั่น หาที่บั๊กขึ้นข้างบนก่อน
อ๋อ
เฮ้ย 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 ผมไม่ได้สายลากผีนะ เออ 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 เฮ้ยเฮียดรอปกล่องซ่อมดีจังวะ หาที่ที่บอสไปไม่ได้หรอ
อืมมันมีสร้างเครื่องบินอยู่ไปขึ้นสร้างเครื่องบินโชว์อะ
เออ มีซากเครื่องบินอยู่ แต่รู้สึกว่ากูต้องผ่าดงซอมบี้เยอะมาก แล้วมันกระตุกไงประเด็น โอ้เสียง เสียงก็น่ากลัว โอ้โหย
อ๋อตามมา
ฟาร์มผีเลยอย่างเงี้ย โอ้เสียงลั่นป่าครับ จัดไป ไว้ทอดสองถุง มึงมาไอ้ห่ามึงมาไอ้ผีบ้า วิ่งมาเลย ร้องร้องร้อง ผมต้องลงไปล่อ มาแล้ว โอ้โช แล้วไงเจโชนะเว้ยเฮ้ย อะไรเฮ้ย แล้วไง สุดอ้าวอ้าวอย่าอย่าอย่าเดินหนีขอร้องมันติดเนี่ย กูกูไม่ได้กลัวเลยนะขอร้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โหยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย ต้องเปลี่ยนปืนต้องเปลี่ยนปืนเราต้อง save save กระสุนไว้ อันกิฟอันกิฟ มา อันนี้อะไรเนี่ย ใครเก็บผีเยอะจัง ว้าวว้าว อ้าวเมนดิกแดง อ่าได้ได้ได้ยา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 ใจเย็น นี่คือการฟาร์มตอนเช้าที่แบบว่าโอ้โห สกาเฮดเว้ย เก็บแม็กแป๊บ ลุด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 แล้วก็ขึ้นเอาเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ อ้าวชิวชิว ชิวเว้ยชิว โอ้โห อย่าร้องอย่าไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่เอา อย่าอย่าใครเดินใครเดินเมื่อกี้ใครเดินเห็นแวบๆอ่าผี ลั่น ลั่นพี่ลั่นไปนิดนึง ใส่ ซาเลนเชอร์ดีกว่า เมนดิก โคกไม่เอาเก็บยาเดี๋ยว เฮ้ยมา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 บวกกับพี่เนาะ มา สักตั้งไหม มาสักตั้งไหมโอ้กระเป๋าแม่งอยากได้โคตรอยากได้กระเป๋าใหญ่เลยหาย
มีไฟแดง
อ้าว หาของกินกันมา สบายดีบลีโน โอ้ยน้ำครับเป็นอะไรที่หายากโคตร เข้ามาดิเข้ามา เข้ามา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 ทำไม มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง เสียงอยู่ไหน รู้สึกว่าเราจะเห็นเป็นเด็กใหญ่ครับ เอ เค สี่ เจ็ด เอ็ม แม่งไม่ใช่ เอ เค เอฟ อืมอืม อ้าวอ้าวไปเอาไป ไปไป มา อ๋อเรามาเก็บหน้ากากครับเจ็คแจ็คสันมาร์ค นี่เลยแจ็คสันมาร์ค บอสจะเกิดทุกๆกี่นาทีนะ เฮ้ย
สิบห้าถึงยี่สิบ
อ่าฮะนั่นแหละกูเจอ snipe แล้ว snipe drop อีกแล้วว่ะ นี่ต้องยิงลากผีละ เก็บกระสุน ฟาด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 ต้องฟาดเอาให้หน้าสั่น อะไรนะ iron shield อีกแล้ว ฟาดเอาให้หน้าสั่นมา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  มามาสองหนึ่งแล้วไง แล้วไง ไหนครับโอ้โห เอ ดับเบิลยู Magnum จัดไป อ๋อ อ้าวอ้าว เออเฮ้ย กูได้พรีเมียมเว้ย repair kit <laughs> สัตว์กล่องซ่อมพรีเมียม
กล่องสีเทาอ่ะนะ
อืม
เออไว้ทำอะไรวะ
ซ่อมเครื่องบินตุ้ยไม่ใช่ละ นี่ครับ เราจะมาโชว์ sniper สวยๆ นี่ ยังโหด เรามันสายขาว สายขาว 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 โอ้ยถึงกับนอนครับ นอน นอนจมกองเลือด เรามันนายอำเภอเว้ย เราต้อง เรามันสายนายอำเภอแล้ว สกา จี จี ไม่ให้สกาเฮดเก็บไว้กัน อะไรเฮ้ย นายอำเภอเหรอ โอ้โห มาเลย มาเลย ไอ้ช อืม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 สายตบ ตบ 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 ไซเลนเชอร์ ป้าบ เก็บเสียง อันนี้อะไรนะ เออ ไอรอนชิลจะ เฮ้ย เอ เค เอ็ม ขอร้อง เป็น เอ เค เอ็ม ไหม เอ เฮ้ย เฮียเป็นปืนแปลกว่ะ โอ้โห เอ้า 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 โอ้โห มันนายอำเภอ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งกระเป๋าเต็มว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวแปลกหน้า
โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มกันใหม่ดีกว่า ตอนนี้เอาของมาเก็บกัน